ผู้ปกครองของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีในจังหวัดบุรีรัมย์ร้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีค่ะกรณีที่เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีถูกรุมทำร้ายร่างกายและถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์เพราะเกรงว่าอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ กรณีเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ถูกกลุ่มวัยรุ่นหญิงอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีรุมทำร้ายร่างกายและถ่ายคลิปวิดีโอมาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมขณะที่ผู้ปกครองเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ค่ะ ผู้ปกครองของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีร้องขอให้มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเข้ามาช่วยดูแลเรื่องคดีโดยอ้างว่าสาเหตุที่หลานถูกรุมทำร้ายเนื่องจากถูกบังคับให้ค้าประเวณีและแม้ขณะนี้ผู้ก่อเหตุที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีทั้ง แปด คนจะถูกส่งตัวไปยังสถานพินิจแต่ว่าผู้ก่อเหตุอีกคน กลับได้รับการประกันตัวจึงเกรงว่าอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ผู้ก่อเหตุคนนี้ถูกตำรวจแจ้งข้อหาเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือชักพาไปเพื่อค้าประเวณีเพิ่มอีกหนึ่งคดีก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวค่ะ